คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาปรัชญาการเมือง นำเสนอ ดร.สืบสวัสดิ์ วุฒิวรดิต จัดทำโดยนายเขมราช สังข์ทุม รหัสนักศึกษา 67123471141
ถ้าพูดถึงนักปรัชญาที่เปลี่ยนวิธีคิดของคนทั่วโลก ฌาคส์ แดร์ริดา คือนักปรัชญาคนสำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้ วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปรู้จักกับเขาและแนวคิดการรื้อสร้างที่พลิกโฉมความเข้าใจในปรัชญา วรรณกรรม และวัฒนธรรมสมัยใหม่ ฌาคส์ แดร์ริดาเกิดเมื่อปี 1930 ในแอลเบีย ประเทศแอลจีเรีย เขาเติบโตมาในครอบครัวชาวยิวท่ามกลางความท้าทายของยุคนั้น โดยเฉพาะนโยบายต่อต้านชาวยิวในสมัยรัฐบาลวิชีฝรั่งเศส แต่ถึงแม้จะถูกกีดกันทางการศึกษา เขาก็สามารถเข้าศึกษาที่ ENS ในปารีส ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางการเป็นนักปรัชญาที่โดดเด่นได้ครับ ผลงาน แดร์ริดาเป็นผู้คิดค้นแนวคิดสำคัญที่เรียกว่าการรื้อสร้าง หรือ Deconstruction ซึ่งไม่ได้หมายถึงการทำลายสิ่งที่มีอยู่ แต่เป็นการตั้งคำถามต่อความเชื่อดั้งเดิม เช่น ภาษาและความหมาย แดร์ริดามองว่าภาษาไม่มีความหมายที่ตายตัว ความจริงที่เราเข้าใจถูกสร้างผ่านบริบทของภาษา ตัวอย่างที่เขาอธิบายไว้ในงาน Of Grammatology คือการเขียนซึ่งถูกมองว่ารองจากการพูด จริงๆ แล้วกลับมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับผม อิทธิพลของแนวคิดนี้ แนวคิดของแดร์ริดามีอิทธิพลมากกว่าที่เราคิด ไม่เพียงแต่ในปรัชญาแต่ยังขยายไปสู่วงการอื่นๆ ทั้งวรรณกรรม ศิลปะ สถาปัตยกรรม และแม้แต่กฎหมาย 1. วรรณกรรม การรื้อสร้างเปลี่ยนวิธีการอ่านและตีความ วรรณกรรม นักวรรณกรรมเริ่มยอมรับว่าไม่มีการตีความใดถูกต้องที่สุด แต่ขึ้นอยู่กับบริบทและมุมมองของผู้อ่าน ตัวอย่างเช่น การอ่านงานเขียนของฟรานซ์ คาฟกา ที่แต่ละคนอาจตีความถึงเสรีภาพ การกดขี่ หรือความไร้สาระของชีวิตได้แตกต่างกัน 2. สถาปัตยกรรม ในวงการของสถาปัตยกรรม แนวคิด Deconstructivism เกิดจากแรงบันดาลใจของแดร์ริดา สถาปัตยกรรมในสไตล์นี้ เช่น ผลงานของแฟรงค์ แกรี่ หรือซาฮา ฮาดิด จะเน้นรูปทรงที่ไม่สมมาตร และการแสดงถึงความซับซ้อนของชีวิตยุคใหม่ 3. กฎหมาย การรื้อสร้างยังถูกนำไปใช้ในวงการกฎหมายด้วย แนวคิดว่ากฎหมายไม่ได้มีความหมายคงที่ แต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามบริบท ตัวอย่างคือการตีความรัฐธรรมนูญในสหรัฐที่บางคนมองว่าคำว่า ความเท่าเทียม ในกฎหมายอาจหมายถึงสิ่งที่ต่างกันในแต่ละยุคสมัย คำวิจารณ์และมรดกทางความคิด 1. คำวิจารณ์ นักปรัชญาอย่างจอห์น เซลมองว่าแดร์ริดาสร้างแนวคิดที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ และบางครั้งดูเหมือนจะตั้งใจทำให้ซับซ้อนเกินจำเป็น แต่ในอีกด้านหนึ่ง ผู้สนับสนุนแดร์ริดากลับมองว่านั่นเป็นเพราะเขากำลังทำลายกรอบความคิดเดิมที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคย 2. มรดกทางความคิด ถึงกระนั้นแนวคิดของแดร์ริดายังคงมีบทบาทสำคัญในวงการวิชาทั่วโลก ทุกวันนี้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยยังคงศึกษาแนวคิดของเขาในหลักสูตรปรัชญาและวรรณกรรม หลายคนยังมองว่าแดร์ริดาได้เปิดประตูสู่การวิเคราะห์แบบใหม่ที่ได้ยอมรับความหลากหลายทางความคิดและบริบทมากขึ้น 3. คำพูดสำคัญที่ย้ำมุมมองของเขา There is nothing outside the text. ไม่มีอะไรอยู่นอกเหนือจากข้อความ Deconstruction is not a destruction but a careful dismantling of tradition. การรื้อสร้างไม่ใช่การทำลาย แต่คือการทบทวนความเชื่อเดิม สรุป ฌาคส์ แดร์ริดา เป็นนักปรัชญาที่เปลี่ยนวิธีมองโลกและความหมายของเราไปตลอดกาล ผ่านแนวคิดการรื้อสร้าง เขาสอนให้เราตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นความจริง ไม่ว่าจะเป็นภาษา วัฒนธรรม หรือแม้แต่โครงสร้างสังคม เขาแสดงให้เห็นว่าความหมายไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่มันถูกสร้างผ่านภาษา บริบท และอำนาจ ซึ่งทำให้เราเริ่มมองโลกด้วยสายตาที่เปิดกว้างขึ้น ถึงแม้จะมีคำวิจารณ์ว่าแนวคิดของเขาเข้าใจยากและซับซ้อน แต่แดร์ริดาก็ได้ปลุกกระแสใหม่ในวงการวิชาการ และทำให้เราเข้าใจว่าโลกนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียว ทุกอย่างสามารถทบทวนและตีความใหม่ได้เสมอ นี่จึงเป็นเหตุผล ฌาคส์ แดร์ริดายังถูกยกย่องในฐานะนักคิดที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน ครับ นี่คือเรื่องราวของฌาคส์ แดร์ริดา และแนวคิดรื้อสร้าง ขอบคุณครับ